สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวจากทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับ สำนักงานวิจัยโครงการความก้าวหน้าด้านกลาโหมสังกัดกระทรวงกลาโหมของสหรัฐนั้นได้รายงานนะครับว่ารัฐบาลสหรัฐประสบความสำเร็จในการทดสอบประสิทธิภาพของขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกรุ่นใหม่ซึ่งมีความเร็วเหนือเสียงโดยสามารถทำความเร็วได้ตามเกณฑ์ของอาวุธลักษณะนี้ก็คือต้องไม่น้อยกว่าระดับมัค 5 กล่าวคือต้องเร็วกว่าเสียงมากกว่า 5 เท่าหรือว่า 100 กิโลเมตรต่อ 1 นาทีนั่นเอง ทั้งนี้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกดังกล่าวพัฒนาร่วมกันของบริษัทเรเทียนร่วมกับนอร์ทรอป กรัมแมนขณะที่การทดสอบเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับณสถานที่แห่งหนึ่งโดยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกองทัพอากาศสหรัฐ ไม่มีการเปิดเผยนะครับว่ามีการทดสอบที่ใดนะฮะแต่ว่าเป็นการทดสอบในช่วง สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายน 2564 ความเคลื่อนไหวดังกล่าวของสหรัฐเกิดขึ้นประมาณ 2 เดือนหลังจากที่กองทัพรัสเซียนั้นได้มีการทดสอบขีปนาวุธร่อนเซอร์คอนซึ่งเป็นอาวุธโจมตีทางยุทธศาสตร์แบบไฮเปอร์โซนิกเช่นเดียวกัน โดยการทดสอบเกิดขึ้นในเขตน่านน้ำสากลของทะเลแบเรนต์ซึ่งส่วนหนึ่งของมหาสมุทรอาร์กติกตั้งอยู่ระหว่างนอร์เวย์กับรัสเซียเมื่อช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเคยกล่าวเอาไว้นะครับว่าโครงการพัฒนาขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเป็นหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์การยกระดับศักยภาพด้านกลาโหมของรัสเซียนับตั้งแต่ปี 2561 รัฐบาลของรัสเซียนั้นเดินหน้าทดสอบขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกหลายรุ่นนะครับโดยนอกเหนือจากขีปนาวุธเซอร์คอนก็ยังมีเรื่องของอาวองกาสนะครับหรือว่า YU-71 และก็ YU-74 รวมถึงคินซันหรือว่ากริดและก็ นำเอาอาวุธไฮเปอร์โซนิกที่มีการเปิดเผยเหล่านี้เนี่ยเข้าประจำการในกองทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยในยุคสมัยของนายโดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยนะครับเคยมีอดีตนายทหารของกองทัพสหรัฐออกมาบอกนะครับว่าขีปนาวุธ ไฮเปอร์โซนิกเซอร์คอนนั้นของรัสเซียเป็นขีปนาวุธที่เรียกว่าการตรวจจับนั้นทำได้ยากลำบากแล้วก็ไร้ซึ่งอาวุธต้านทานใดๆนั้นจะสามารถจัดการกับขีปนาวุธเซอร์คอนได้ แล้วก็ยังย้ำนะครับในสมัยนั้นว่าสหรัฐอเมริกานั้นจะต้องเดินหน้าในการที่จะพัฒนาเรื่องของขีปนาวุธใหม่ๆเพื่อที่จะสู้กับทางด้านรัสเซียไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับก็จะทำให้กองทัพสหรัฐนั้นล้าหลังล้าสมัย เดินตามก้นรัสเซีย อีกไม่นานข้างหน้าหลังจากนี้แต่ว่านี่แหละครับล่าสุดนั้นก็พบว่าทางด้านสหรัฐนั้นได้มีการทดสอบขีปนาวุธของตัวเองที่เป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างบริษัทเรเทียนกับนอร์ทรอป กัมแมนเป็นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก